ครับผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ
คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับ WCF One Piece ลอ vs หนวดดำนะ ตัวนี้เป็นกล่อง ศูนย์ห้า นะครับผม อ่ะรอดดิมทอยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ออกมาต่อเนื่องนะฮะ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเรานะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับก็อยู่ในเซต ลอ vs หนวดดำนะครับ มีอยู่ ห้า กล่องต่อเซตนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้นะ ทุกแต่ละตัวจะเป็นอย่างนี้นะครับ กล่องนี้เป็นกล่อง ศูนย์ห้า นะครับ นี่ฮะ แล้วก็ เป็น Lost Dream Toy นะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูครับ สไตล์เราต้องแกะก้นกล่องนะครับ อ่าก็ พลาสติกครับ อ่าค่อยๆแกะนะครับ ชื่อ ตัวนี้น่าสนใจก็คือเป็นกลุ่มหนวดดำนะครับ ที่ทำออกมา ขายชุดแรกนะฮะ อ่ะ ไป มาแล้วครับ ตัวนี้ไม่หนักครับ เบาๆนะครับ มีแค่สองชิ้น เอ้ย สามชิ้นฮะ โอ้ มีเสาด้วยนะครับ มีสามชิ้นครับ นี่ฮะ ฐานไม่มีหมุดครับ เกลี้ยงนะฮะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมขอแกะเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น ม้าของด็อกเตอร์คิวนะ ชื่ออะไรไม่ไม่ไม่รู้นะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าม้าตรงนี้อ่ะมันมันกินผลไม้ปีศาจด้วยหรือเปล่านะ มันถึงบินได้อ่ะกินแบบ เปกัสซัสอะไรหรือเปล่านะครับ นี่มาแล้ว อ่ะเดี๋ยวอันดับแรกขอเก็บ ถุงก่อนนะครับ สาย WCF ต้องเก็บทุกอย่างครับ ห้ามทิ้งครับ ถุงพลาสติกห่ออะไรก็ต้องเก็บครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว โอ้โห ตัวเล็กมาก ดูขา <laughs> ดูหน้าตามนะครับ โอ้โห สมแล้วที่เป็นตัวลายครับ <laughs> นี่ฮะ ดูขาครับ คือเขาบินนะ ขาเขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่ มีปีกนะครับ แล้วก็ มีอานนะครับสำหรับให้คนนั่งนะ นี่นะครับ ตาปั๊มอยู่ตรงไหนเดี๋ยวดูก่อน ตาปั๊มน่าจะอยู่ตรงท้องเลยนี่ นี่ครับ ขาอ่อนนะ อ่อนขยับหน่อยได้ บิดได้ ระวังหักครับ ระวังงอพวกนี้ นี่นะ ตามนี้นะครับ ถ้าดู เล็กมากนะครับ ถ้าเทียบนะครับ มันดูใหญ่เพราะว่ามีปีกนั่นเอง เป็นม้านะครับ โอเค รายละเอียดไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ ธรรมดามากๆครับ ต่อไปมาดูเสาครับ เสาก็จะเป็น เอ่อ เขียนว่า E นะฮะ เขียนว่า E เล็กมากครับ เขียนว่า E นะครับ แล้วก็ฐานครับ นี่ แบบนี้ รถดีมทอยนะ รถไทยนั่นเอง ส่วนรูประกอบนะครับ อยู่ตรงกลางตัวเลยนะครับ ผมน่าจะคิดว่าน่าจะเป็น มันมีสองแบบนะ <laughs> แบบนี้ ต้องดูว่ามันจะเป็นแบบไหน น่าจะเป็นแบบนี้นะ มันก็ปรับได้นะเพื่อนๆนะ แล้วแต่เรานะครับ โอ้ย ไม่น่าใช่อย่างงี้ ลึกเกินไป <laughs> โอ้โห งานเข้าแล้วครับผม ผมหมุน <laughs> ค่อยๆหมุนนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวหักนะ อย่าทำแรงนะครับ ข้อควรระวังคืออย่ารุนแรงกับมันครับ เสาพวกนี้มันหักง่ายครับ ยิ่งใช้งานไปนานๆน่ะ ยิ่งแบบกรอบนะครับ แล้วก็หักง่ายนะฮะ งั้นเราต้องระวังนะครับ นี่ครับผมใส่อย่างนี้นะเพื่อนๆนะ เอ่อ ตัวนี้มันสามารถประกอบร่างกับ ด็อกเตอร์ คิว ได้ เดี๋ยวผมจะ ด็อกเตอร์ คิว มา มาลองใส่ให้เพื่อนๆดูด้วย นี่ก็จะขี่แล้วก็จับพอดี จึ้ง อย่างงี้ ดู <laughs> เฮ้ย หรือว่ามันต้องจับ เออ มัน มันล็อก ล็อกอย่างงี้นะ ล็อกกับปีกนะเพื่อนๆนะ นี่ เออ มันจะพอดี เออ นี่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  เขา เขาดีไซน์มาอยู่ <laughs> นี่ เป็นไง เป็นไง โอเค ไปดูใกล้ๆกันครับ ไปครับเอาละครับ และนี่ก็คือม้าของ ด็อกเตอร์คิว นะฮะ <laughs> รายละเอียดดีไซน์ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เป็นเหมือน โมเดล WCF One Piece ที่เป็นพวกสัตว์ปกติทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะฮะ แต่ว่าจุดเด่นของโมเดลตัวนี้ทำไมต้องซื้อ ทำไมต้องมี เพราะว่าเขาสามารถรวมตัวกับด็อกเตอร์คิวได้นะครับ ซึ่งด็อกเตอร์คิวเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มีอยู่ในเซตนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สองตัวนี้นะครับ เขาอยู่คู่กันนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ทำให้เราอ่ะต้องเก็บทั้งสองตัว เก็บตัวใดตัวหนึ่งอาจจะไม่ว้าวนะครับ ควรจะเก็บทั้งสองตัว ครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นนะครับว่ามันประกอบร่างกันยังไงให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ครับ รายละเอียด detail ก็คือแบบไม่ค่อยมีอะไร <laughs> พูดง่ายๆ <laughs> สำหรับตัวนี้นะครับ แต่ว่าต้องมีฮะ นี่ครับ ก็พอเอามารวมร่างกันแล้วเนี่ยก็จะดูดีขึ้นมากๆเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นแบบนี้ครับ อ่า สำหรับใครที่ชอบนะครับ กลุ่มหนวดดำแล้วก็เก็บสะสมกลุ่มหนวดดำเนี่ย ยังไงสองตัวนี้ก็ต้องมีครับผม นะ ก็ประมาณนี้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ